เปิดประเทศร่วงเกมแห่งการรอคอย ก็หัวข้อนี้เราเอาเนื้อหาของสองข่าวมารวมกันนะครับ ก็คือกลายเป็นชื่อหัวข้อนี่แหละ ข่าวแรกเป็นข่าวภาษาไทย ก็คือเปิดประเทศร่วงนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือเกมแห่งการรอคอย อย่างนี้นะครับ ประเทศเราเนี่ยเขาสื่อเหมือนกับว่าเรากำลังจะเปิดแล้ว เรากำลังจะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว แต่ความเป็นจริงก็คือในเดือนตุลานี้เนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าเปิดด้วยซ้ำเพราะว่ามีนักท่องเที่ยว ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่นักท่องเที่ยวอีกต่างหากนะ มีคนบอกเรามาว่าจริงๆก็คือพวกเศรษฐีที่จะเข้ามาเก็บซากธุรกิจตัวเองนั่นแหละ เศรษฐีจีน ซึ่งเขาอาจจะมาซื้ออสังหาไว้แล้วในภูเก็ต เสร็จแล้วก็เข้ามาไม่ได้ในช่วงก่อนหน้านี้ ฉะนั้นแค่พันกว่าคนเนี่ยเป็นไปได้มากว่าจะเป็นกลุ่มคนมีเงินจากประเทศจีนที่อย่างที่บอกนั่นแหละเข้ามาเก็บซากแล้วออฟก็คิดว่าเผลอๆจะเข้ามากว้านซื้ออะไรในภูเก็ตด้วยซ้ำเพราะว่าภูเก็ตช่วงที่ผ่านมาก็คือนักท่องเที่ยวแทบไม่มี ฉะนั้นหลายๆกิจการกำลังย่ำแย่ใกล้จะปิดตัว ฉะนั้นเขาอาจจะมากว้านซื้อก็ได้ สรุปว่าเราจะเป็นเดาเอาเฉยๆว่าเราอาจจะเป็นเอเย่นเอาพันกว่าคนเนี่ยเข้ามาทำอะไรบางอย่างในภูเก็ตเท่านั้นเองเขาเรียกได้ว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยว แต่เราสื่อกับประชาชนเหมือนกับว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็แน่นอนว่าตามข่าวภาษาไทยนี้นะ คือเราสื่อเหมือนกับว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็เลยกลายเป็นว่าคนในประเทศเลยตกใจกันใหญ่ หลายๆคนที่เคยคิดว่าจะมาเที่ยวภูเก็ตหมายถึงคนไทยนะ ก็อาจจะกลายเป็นว่ากังวลก็เลยไม่ยอมมาแล้ว จริงๆแล้วต่างชาติยังไม่ได้เข้ามาเลยด้วยซ้ำพันกว่าคนไม่ใช่นักท่องเที่ยว กลายเป็นว่าคนในประเทศที่จะมาเที่ยวก็ร่วงอีก ก็คือนั่นแหละ เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็คือการสื่อสารแย่มาก แล้วก็ระบบต่างๆไม่มีความพร้อม จริงๆควรจะเตรียมการมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าวุ่นวายวุ่นวายเลยกลายเป็นว่าระบบต่างๆหน่วยงานต่างๆปากบอกว่าพร้อมแต่ความจริงคือยังไม่พร้อม เพราะว่าเคยพูดนะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มแรกน่าจะเข้ามาทันหนึ่งตุลาใช่ไหม ปรากฏว่าจนถึงวันนี้เผลอๆแปดตุลาที่เป็นกำหนดการว่าระลอกที่สองจะเข้ามาอีกเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาเลยสักคนเดียวนะครับ ถ้าตามข่าวตรงนี้นะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวตรงนี้เอาตามหัวข้อก่อนก็คือ ททท.การท่องเที่ยวไทยนั่นแหละ แจงนโยบายเปิดประเทศทุบยอด Booking ภูเก็ตร่วง ยอด Booking คือยอดจองโรงแรมของคนไทยที่จะมานะ ททท.รับภูเก็ตอ่อนไหวได้รับผลกระทบเปิดประเทศ เชื่อไม่เกี่ยวกับต่ออายุเราเที่ยวด้วยกันก็คือโครงการลดแลกแจกแถมให้คนไทยมาเที่ยวในประเทศเนี่ยนะ พร้อมยันมาตรการสาธารณสุขแน่นเทียบเท่าคนไทยกลับบ้าน เชื่อไทยต้องรักษาสมดุลเศรษฐกิจสาธารณสุข แต่ด้วยพึ่งพิงการท่องเที่ยวสูง จึงต้องนำร่องไวใช้กลยุทธ์ปลาเร็ว หากราบรื่นพิจารณาขยายผล นี่ปลาเร็วแล้วเหรอ จนถึงวันนี้ก็ยังเผลอๆได้ยินว่าอาจจะกว่าจะได้เข้ามากลุ่มแรกก็กลางเดือนหรือปลายเดือนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อันนี้คือปลาเร็ว เร็วมากเลย ก็คือผู้ว่าการท่องเที่ยวเปิดเผยว่ากรณีที่ผู้ประกอบการภูเก็ตร้องเรียนว่าความล่าช้าของการต่ออายุโครงการเราเที่ยวด้วยกันทำให้อัตราการจองของโรงแรมเริ่มขยับลงอ่ะตกลงมาจากมาตรการของการเที่ยวในประเทศที่ล่าช้าเหรอว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่อ่อนไหวการลดลงของอัตราการจองอาจไม่ได้เกิดจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ก็โยนไปว่าอาจเกิดจาก Special Tourist Visa ที่มีภูเก็ตเป็นหนึ่งในพื้นที่รับนักท่องเที่ยวระหว่าง เอ แอล เอส คิว ครับอย่างที่บอกว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดเพราะว่าจริงๆไม่ใช่นักท่องเที่ยวและเข้ามาแค่พันกว่าคนเท่านั้นอย่างนี้ไม่ต้องบอกก็ได้นะไม่ต้องกระจายข่าวใหญ่โตก็ได้นะคือแอบทำลับๆก็ได้นะเพราะว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวไงใช่ไหมเป็นคนที่เคยมาเข้ามาทำอะไรบางอย่างแค่กลุ่มเล็กๆอ่ะไม่จำเป็นต้องประกาศอะไรใหญ่โตด้วยซ้ำเขาก็ตกใจกันไงคนไทยที่เคยคิดจะมาภูเก็ตก็อาจจะแบบชะลอไปยังไม่ยอมมารอดูสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะยังไงก็ตามยืนยันว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านโครงการจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขสามข้อเอออันนี้รู้แล้วบอกจริงเลยก็คือหมายถึงคนต่างประเทศนะนะจะต้องมากักตัวใน Alternative State Quarantine หรือ Alternative ไอ เอ แอล เอส คิว นี่นะครับชื่อยาวมากเหมือนกับที่เขาเคยพูดพูดมานั่นแหละว่านักท่องเที่ยวจะต้องทำอย่างนั้นนะทำอย่างงู้นนะทำอย่างนี้นะเพื่อให้คนไทยพอใจว่าไม่อันตรายสำหรับความคืบหน้าโครงการเปิดประเทศอย่างจำกัดด้วย Special Tourist Visa ในเดือนแรกคาดมีนักท่องเที่ยวประมาณ สองถึงสามร้อย คนไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย คนเอ้าตอนแรกบอก หนึ่งพันสองร้อย คนอาทิตย์ละสามร้อยอันนี้บอกว่าสัก สองถึงสามร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นี่เหมือนจำนวนจะเริ่มลดลงตามที่สบคได้กำหนดเอาไว้หากการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงแรกเป็นไปด้วยดีจะพิจารณาขยายเข้าสู่ระยะที่สองเพื่อการเปิดประเทศอย่างจำกัดต่อไปครับรีบๆทำนะครับถ้าทำช้าระยะที่สองก็ช้าตามไปด้วยนะคือเขาบอกว่าจะเปิดจะเปิดเนี่ยเราอย่าเพิ่งวางใจว่าเขาจะทำได้สำเร็จจริงนะเพราะว่าการเปิดแบบไทยๆก็จะอย่างนี้แหละการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมีเป้าประสงค์ในการขยับเศรษฐกิจไทยแต่จำเป็นต้องให้ความสำคัญและสร้างสมดุลไปกับมาตรการด้านสาธารณสุขด้วยสาเหตุที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวพึ่งพาตลาดต่างประเทศอย่างสูงจึงต้องใช้กลยุทธ์ในรูปแบบปลาเร็วเปิดประเทศนำร่องเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนและหวังว่าปี สองห้าหกสี่ ปีหน้าจะเปิดรับต่างชาติได้จำนวนมากขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมต่างๆโดยผู้ว่าการท่องเที่ยวย้ำอีกครั้งขอให้มั่นใจว่าททท.ไม่ได้เร่งรีบในการเปิดรับเอ้าเมื่อกี้บอกกลยุทธ์ปลาเร็วแต่บอกว่าไม่ได้เร่งรีบในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติคือเร็วแต่ว่าไม่เร่งรีบอย่าง <laughs> งงไหมเร็วแต่ไม่เร่งรีบหักกันเป็นศูนย์เพราะในกระบวนการการเปิดประเทศอย่างจำกัดนี้จะเน้นไปที่นักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศความเสี่ยงต่ำครับเรายืนยันไม่เอาหมดนะเราเอาแต่ประเทศความเสี่ยงต่ำนะไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบแปด วันเออถ้าไม่พบเลยนี่มันไม่น่าจะมีนะ <laughs> แล้วประเทศเสี่ยงต่ำของคุณเนี่ยคืออะไรอ่ะทำไมคุณคือปกติต่างประเทศเนี่ยเขาต้องประกาศรายชื่อออกมา ประเทศที่เขาอนุญาตให้เข้าได้มีใครบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรก็ว่ากันไปไอ้นี่ไม่บอกเลยบอกแต่ว่าจะเอาจากประเทศความเสี่ยงต่ำนะแต่ไม่บอกเลยประเทศอะไรแล้วต้องต่อเนื่องอย่างน้อยยี่สิบแปดวันที่ไม่พบผู้ติดเชื้อด้วยเนี่ยมันจะมีได้ยังไงขนาดประเทศตัวเองยังมีเลยที่กลับมาจากต่างประเทศทุกวันน่ะแล้วประเทศอื่นจะไม่มีได้ยังไง และจะไม่ทำให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงในการกลับมาติดโควิด สิบเก้า ระลอกที่สองในประเทศอย่างแน่นอนเนี่ยอ๊อฟก็เคยพูดไปว่ากัดกระดุมผิดคือมันต้องมีครับติดเชื้อรายใหม่มันต้องมีมันต้องมีเพียงแต่ว่ามันไม่ร้ายแรงเท่านั้นเองทำยังไงให้มันไม่ร้ายแรงติดเชื้อเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าเสียชีวิตเยอะไงถ้าเอาแค่ไม่ติดเชื้อเนี่ยอย่างนี้ไม่กล้าทำอะไรเลยมันต้องติดแต่ติดแล้วไม่ร้ายแรง อ่ะเรามาถึงข่าวที่สองนะครับก็ตามหัวข้อเหมือนกันนี่ไงความเห็นของภูเก็ตเกมแห่งการรอคอยก็คืออันนี้ข่าววันที่สี่ตุลาก็คือหลังจากที่ผ่านไปสี่วันเนี่ยที่เราเฝ้ารอนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเนี่ยคือเราไม่ได้อยากได้เขานักหรอกเพียงแต่ว่ามันมีความหมายว่าถ้ากลุ่มแรกมันโอเคเขาจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการเปิดรับให้มันมากขึ้นกว่าเดิมปรากฏว่าข้อมูลน่ะมันไม่ชัดเจนน่ะการขาดแคลนข้อมูลที่รัฐบาลจะเตรียมไว้ให้ว่าเออจะขอวีซ่ายังไงจะทำอะไรยังไงเนี่ยไม่มีเชื่อไหมว่าเข้าไปดูเว็บของสถานทูตไทยในยุโรปหรือในบางประเทศเนี่ยไม่เห็นจะมีพูดถึงเลยตกลงว่าเขาจะขอวีซ่ากันยังไงเนี่ยแล้วก็มีคนบ่นว่าเขาเนี่ยแฟนจะยอมเลยนะ Special Tourist Visa เนี่ยคือหลายแสนเลยละกันกว่าจะเข้ามาได้แถมยังกักตัวแถมยังโดนกระทำเหมือนเป็นมาติดคุกบนเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ยังจะยอมนะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะยอมแล้วเนี่ยเขาก็ยังมาไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่าพอถามสถานทูตไปสถานทูตไม่รู้เรื่องอะอะไรอะทำไมนี่คือเล่นอะไรกันอยู่ครับ ก็ในรูปของข่าวภาษาไทยอันนึงก็เนี่ยแปดตุลารับนักเที่ยวท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกเข้าไทย อันนี้หกตุลาแล้วนะที่เอาพูดข่าวนี้นะเผลอๆจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะแปดตุลานี้นะจากสองย่อหน้านี้ก็คือเนี่ยมีการประกาศใหญ่โตเลยนะว่านักท่องเที่ยว Special Tourist Visa เนี่ยคือออฟตีความว่าภูเก็ตเนี่ยจะเป็นที่รองรับของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ส่วนไอ้สองกลุ่มคือวันนั้นนะเขาประกาศหกกลุ่มใช่ไหมล่ะจะมีที่เกี่ยวข้องกับพวกเราอยู่แค่สามคือจริงๆหนึ่งในสามคือ Special Tourist Visa เนี่ยจริงๆก็ไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงด้วยซ้ำนะเกี่ยวทางอ้อมมากเลยแต่อีกสองกลุ่มที่เหลือคือกลุ่ม non immigrant ก็คือกลุ่มเกษียณละกันจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะเกษียณนะแต่ออฟเรียกเกษียณละกันง่ายดีแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องอยู่อย่างน้อยหกสิบวันแล้วต้องมีเงินบัญชีเงินฝากอย่างน้อย ห้าแสน บาทเนี่ยคือเหมือนกับว่าคือเขาประกาศมาไว้ก่อนล่วงหน้าเท่านั้นเองแต่ว่าเอาเข้าจริงคือกระบวนการยังไม่ได้เกิดเลยก็คือเหมือนกับว่าคือประกาศมาพร้อมๆกันแต่ว่าจะต้องรอไอ้ STV นี้ก่อน แล้วก็ STV นี่ได้ปุ๊บก็ค่อยต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือเหมือนบอกพร้อมกันแต่ว่ากระบวนการอันนั้นคือเขายังไม่เสร็จเลยจากประกาศใหญ่โตเนี่ยว่า STV Tourist Special Tourist Visa กลุ่มแรกเนี่ยจะเข้ามาในวันที่แปดใช่ไหมก็จะมีนักท่องเที่ยวซึ่งอย่างที่บอกตอนต้นว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะทำไมเราถึงบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนมาทำอะไรบางอย่างในภูเก็ตนะไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะก็คือจะมาจากจีนนะหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยที่ทางการเขาประกาศเอาไว้อะก็ทำให้คนที่ทำงานท่องเที่ยวหลายๆคนเริ่มมีความหวังแต่จริงๆแล้วด้วยจำนวนเพียงแค่ร้อยกว่าคนเนี่ยไม่ได้มีความหวังอะไรเลยเพราะเราเคยได้เดือนหนึ่งเป็นล้านคน นี่ร้อยกว่าคนเหมือนกับร้านขายของชำที่ไม่มีลูกค้าเลยมานานแล้วแล้วอยู่ดีๆมีลูกค้าบอกว่าเจ๊ขอซื้อลูกอมเม็ดนึงโหเจ๊มีความหวังเลยซื้อลูกอมแค่เม็ดเดียวอย่างเงี้ยมันแค่เศษมากเลยอ่ะก็คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเลยว่าจำนวนนี้มันจะเข้ามาได้จริงคือสรุปว่ายังวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่ปั่นการบ้านยังไม่ทัน ก็มีการประกาศอย่างสายฟ้าแลบออกมาเป็นภาษาไทยอีกว่ากลุ่มที่สองคือเมื่อกี้บอกว่ากลุ่มแรกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนใช่ไหมกลุ่มที่สองจะเข้ามาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนจากจีนอีกในวันที่ยี่สิบหกตุลาเอ้าเดี๋ยวไหนบอกว่าตุลาจะมีได้ หนึ่งพันสองร้อย คนไงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนี้ก็แค่สองร้อยกว่าคนเองนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งร้อยยี่สิบคนจากสแกนดิเนเวียแล้วก็เขตเชงเก้นอีก ในวันที่หนึ่งพฤศจิกาอ้าวตกลงว่าตุลาจะได้แค่สองร้อยกว่าคนเองหรือ ก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ประกาศว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือจะเอาเข้ามาให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย คนแต่ว่าสิ่งมหัศจรรย์เลยคือมันไม่มีรายงานเลยว่ามันจะทำตัวเลขนั้นได้อะก็กลายเป็นว่าถ้ารัฐมนตรีท่องเที่ยวคนนี้ทำไม่สำเร็จเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ได้แค่ราคาคุยคือไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ตรงนี้นะยังไม่มีข้อมูลใดๆที่ประกาศออกมาเลยว่าเราจะได้ Special Tourist Visa นี้ได้ยังไง ประมาณว่าแม้กระทั่งสื่อไทยที่รายงานกันโครมๆเนี่ยก็อาจจะรายงานผิดคือจริงๆเราเหมือนพูดถึงสิ่งที่มันไม่มีตัวตนอยู่ก่อนแล้วอะคือถ้าเราไปติดต่อขอทำกับทางเอเจนซี่ของรัฐบาลเนี่ยนะเขาก็จะพูดเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบตอนนี้ยังยังยังต้องรออะไรอีกก็ไม่รู้ทั้งที่ประกาศมาเป็นเดือนแล้วอะคือสรุปว่าเรากำลังโปรโมทในสิ่งที่เหมือนเอามาบังหน้าเพื่อที่จะพยายามลักลอบให้คนกลุ่มแรกๆซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยซ้ำคือจากจีนเนี่ยเอาว่าไม่ใช่นักท่องเที่ยวอะถึงจะมีการประกาศประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยด้วยซ้ำนะเกี่ยวกับ Special Tourist Visa เนี่ยนะแต่ว่าทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีการระบุข้อมูลของวีซ่าชนิดนี้เลยคือกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขามีหน้าที่ในการออกวีซ่าให้ กับคนที่อยากจะมาไทยถูกไหมอ่าแล้วเขาก็คือคือนึกถึงเราจะขอวีซ่าไปต่างประเทศน่ะเราก็ควรไปดูเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศของประเทศนั้นๆเนี่ยเขาก็ต้องมีระบุใช่ไหมว่าวีซ่ามีประเภทไหนระยะสั้นระยะยาวอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่าเราประกาศ Special Tourist Visa มาแต่เว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศกลับไม่มีประเภทวีซ่าชนิดนี้ระบุไว้อยู่เลยเอออันเนี้ยอ๊อฟก็ลืมไปนะว่าเราบอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะมาจากจีนใช่ไหมฉะนั้นสถานทูตไทยที่อยู่ในปักกิ่งเนี่ยตามข่าวเนี่ยเขาก็ควรจะมีบอกวิธีการขอ Special Tourist Visa ใช่ไหมปกติเราจะขอวีซ่าเราก็อ่ะเข้าไปดูในเว็บทางการแล้วก็ก็บอกว่าขอยังไงเตรียมเอกสารอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าเว็บสถานทูตไทยในปักกิ่งคือที่จีนเนี่ยกลับไม่ได้มีบอกเอาไว้ก็เลยงงว่าแล้วคนจีนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาขอวีซ่ากันยังไงมันมีด้วยหรือวีซ่าที่ไม่สามารถขอกับสถานทูตได้อะต้องไปขอผ่านเอเย่นโดยตรงอะไรเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าเอาตกลงมันเป็นวีซ่าหรือมันเป็นปาหี่ที่เขาเอาข่าวมาหลอกเราว่าสามารถขอได้จะให้ขอแต่จริงๆแล้วคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งตรงนี้ยังไม่มีความชัดเจนแม้กระทั่งในสถานทูตของไทยนะที่อยู่ในสวีเดนนะคือเราเคลมว่ากลุ่มสแกนดิเนเวียกับในเขตเชงเก้นเขาก็จะเข้ามาหนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมสถานทูตไทยในสวีเดนก็ควรจะมีระบุใช่ไหมเขาจะได้เตรียมขอกันล่วงหน้าไงไม่ใช่ประกาศปุ๊บมาได้ปั๊บเมื่อไหร่เราต้องเตรียมการล่วงหน้าใช่ไหมก็ควรจะมีบอกไว้ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกัน ก็คือมันเป็นไปได้ไหมว่า Special Tourist Visa เนี่ยคือมุกปาหี่ที่จริงๆแล้วจะเอาคนอย่างที่บอกอ่ะไม่ใช่นักท่องเที่ยวด้วยซ้ำ หนึ่งพันสองร้อย คนแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่เข้ามาเก็บซากธุรกิจนึกถึงคนที่แบบจะเข้ามากว้านซื้อกิจการอ่ะแล้วไม่ใช่นักท่องเที่ยวอ่ะไม่ได้เข้ามาเที่ยวไม่ได้เข้ามาทำประโยชน์ใดๆให้กับคนท้องถิ่นอ่ะแต่เข้ามาซื้อทรัพย์สินในราคาถูกอ่ะแต่เราพยายามจะเอาเขาเข้ามาให้ได้แล้วเราก็เอาเรื่องนี้มาบังหน้าคือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ทางการเนี่ยก็ยังหุบปากเงียบอยู่ในความมืดเลยนะในตามที่ในนี้เขาบอกนะไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลใดๆได้เลยทั้งที่ข่าวนี้มีมาเกือบเดือนแล้ว ทางสำนักข่าวเนี่ยเขาก็ไปถามผู้อำนวยการของกระทรวงการท่องเที่ยวสาขาภูเก็ตอ่าเอาเป็นว่าเป็นระดับสูงของกระทรวงการท่องเที่ยวที่มาประจำอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะว่าเออแล้วตกลงว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้ามาแล้วหลังจากที่กักสิบสี่วันแล้วเขาจะไปไหนได้บ้างอะไรยังไงขอให้มันชัดเจนอีกสักทีนึงประมาณนี้นะแต่คนนี้ที่เราบอกเนี่ยนะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐละกันที่มาประจำอยู่ภูเก็ตเนี่ยนะเขาก็ยังบอกว่าสิ่งที่เขาสามารถบอกได้มีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือนักท่องเที่ยวก็จะต้องมากักตัวในโรงแรมตามที่กำหนดสิบสี่วันหลังจากนั้นก็ไม่สามารถบอกอะไรได้อีกเพราะเขาไม่มีอำนาจที่จะบอกเรื่องนั้นในข่าวนี้เขาบอกว่าพวกเราเชื่อคนนี้เพราะว่าพวกเราสงสารเขาเหลือเกินที่ ทางการที่กรุงเทพเนี่ยให้เขามาประจำที่ตำแหน่งนี้ <laughs> หรืออะไรประมาณนี้ คือคือประมาณว่าให้มานั่งเฉยๆแล้วก็ทางกรุงเทพให้คนนี้มานั่งเฉยๆแล้วก็ไม่ยอมบอกอะไรเลยอย่างเงี้ยล่ะเขาก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยข่าวนี้นะบอกว่าทางรัฐบาลของไทยเนี่ยตอนนี้คือเขาไม่มีเจ้าหน้าที่มากพอที่จะมาให้ข้อมูลที่มันชัดเจนการสื่อสารที่มันชัดเจนเลยหรือ สิ่งที่เรารู้เนี่ยนะก็คือถึงแม้ว่าในระหว่างโควิดเนี่ยนะคือมีคนตกงานจำนวนมากนะแต่ว่าข้าราชการต่างๆเนี่ยไม่มีใครเลยที่ตกงานแล้วก็ยังคงได้รับเงินเต็มจำนวนฉะนั้นเขาก็เลยอันนี้เอาพูดเองว่าเขาก็เลยไม่เต็มใจที่จะมาทำงานที่มันลำบากขึ้นหรือยังไงคือสรุปว่าไม่มีคนมาสื่อสารมาให้ข้อมูลกับใครเลยเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนทำงานเชื่องช้าเขาไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบใดๆกับตัวเขาเองเลยก็คือเขายังคงได้เงินตามปกติฉะนั้นเขาก็เลยไม่กระตือรือร้นที่จะมาให้ข้อมูลใดๆเลยก็คือเปิดประเทศแบบไทยๆสุดท้ายเลยก็คือเขาบอกว่าขอบคุณกรุงเทพมากเลยนะเพราะว่าทุกคนที่ต้องการข้อมูลเนี่ยจะต้องนั่งเฝ้ารอที่ขอบโต๊ะเพื่อที่จะได้เศษของข้อมูลมายกเว้นแต่ว่าคุณจะบังเอิญเผลออยู่ในวงในขอบคุณกรุงเทพมากเลยวงเล็บออฟอยู่กรุงเทพออฟยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับขอบคุณเป็นการประชดไงข่าวเปิดประเทศเนี่ยมันก็ทำให้เราทั้งมีความหวังแล้วก็ทำให้เราสิ้นหวังไปพร้อมๆกันความหวังก็คือมันใกล้แล้วสินะที่จะเปิดเที่ยวบินพาณิชย์ให้เรากลับไปท่องเที่ยวหรือว่าให้คนภายนอกเข้ามาได้อย่างปกติแต่อีกมุมนึงก็คือด้วยความที่เราเป็นประเทศไทยเราเกิดและโตที่ประเทศนี้เราก็รู้ว่าโดยเฉพาะระบบราชการเป็นยังไงเชื่องช้าขั้นตอนเยอะหลายหน่วยงานทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายต้องเปิดแน่ๆครับแต่ว่าเปิดเมื่อไหร่เนี่ยแหละอันนี้ก็คือละเหี่ยใจว่าให้เขาทะเลาะกันให้เสร็จก่อนแล้วก็ที่เขาพูดอะไรมาเราก็ตัวเลขเราคงต้องหารสองก็คงต้องทำใจไว้อีกขั้นหนึ่งว่ามันอาจจะช้ากว่าที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าหรืออะไรหรือว่าอยู่ดีๆก็ฟุกเลยตอนนี้คือวุ่นวายวุ่นวายเสร็จแล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเปิดหมดเลยช่างหัวมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบไหนจะออกมาแบบไหนจะออกมาเชื่องช้าบอกว่าเท่านี้และสุดท้ายก็ได้น้อยเปิดช้ากว่าที่ตั้งใจไว้เป็นเดือนหรือว่าอยู่ดีๆก็แบบว่าทะเลาะทะเลาะทะเลาะกันเสร็จปุ๊บอยู่ดีเปิดหมดเลยช่างหัวมันละไม่สนใจอะไรละแล้วก็วุ่นวายกันต่อมันจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องคอยติดตามดูกันครับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ